ข่าวใหม่มาแรงวันนี้พี่เวียร์ ควงภรรยาและลูกในท้องเที่ยวบาหลีวิกกี้ถึงกับต้องแซวหุ่นสามีเคลียร์งานพร้อมกับแพ็คกระเป๋าใบโตไปพักผ่อนกันแบบยกครอบครัว สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศที่ล่าสุดได้พาภรรยาสาววิกกี้ พีมนยา และลูกน้อยในท้องไปสูดอากาศถึงบาหลีโดย เวียร์ได้โพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังยิ้มอย่างมีความสุขสุดๆ เมื่อได้จับท้องน้อยของภรรยา พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าพาครอบครัวไปเที่ยวบาหลี ผมกับวิกกี้ ไม่ลืมเก็บภาพความสนุกสุขธรรมชาติมาฝากทุกๆคนนะครับ เร็วๆนี้จะรีบตัดต่อคลิปให้ทุกๆคนได้ชมกันนะ รอหน่อยนะครับ แต่แต่เสาร์นี้ เรามีนัดกันนะครับบุกบ้านสวนนครนายกพร้อมแขกรับเชิญพิเศษ ห้ามพลาดนะ งานนี้ วิกกี้ ยังต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวหุ่นของสามีที่ถอดเสื้อโชว์อยู่ในทันที ปุจฉาทำไมคุยพ่อหุ่นดีมากกคะบาหลีฮอด ชอบข่าวนี้ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ